สำหรับระบบต่อไปจะเป็นระบบที่ใช้ลงข้อมูลสินค้าที่ตัดจ่ายไม่เข้าคลัง ซึ่งจะเป็นระบบที่ใช้ลงข้อมูลของการจ้างเหมา หรือบิลน้ำมัน เข้ามาที่ระบบงานสินค้าคงคลังเลือกตัดจ่ายไม่เข้าคลัง จากนั้นคลิกที่ด้านล่างค่ะ ออกใบตัดจ่าย เลือกคลังที่ต้องการตัดจ่าย ใส่เลขที่อ้างอิง เลือกบริษัท สามารถลงได้เหมือนใบสั่งซื้อทุกประการ ให้เราเลือกรายการซึ่งเราจะต้องไปทำการเพิ่มก่อน เพิ่มในรายการสินค้าก่อน ซึ่งจะเป็นค่าจ้าง ให้เราใส่จำนวน ซึ่งจำนวนในที่นี้จะสามารถใส่เป็นทศนิยมได้ เนื่องจากว่าจะใช้ลงข้อมูลในส่วนของบิลน้ำมัน เมื่อเราทำการลงข้อมูลเสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถกดปุ่มบันทึก หากเราต้องการตรวจสอบรายการ รายการนี้จะไม่ถูกลงใน stock card แต่จะสามารถไปตรวจสอบได้ด้วยการกดพิมพ์รายงาน สามารถเลือกคลัง และกดแสดงข้อมูล ระบบจะนำเอารายการที่เรามีการลงรับข้อมูล โดยที่ไม่ต้องไปแสดงในคลัง มาแสดงให้ในรายงานให้เห็นค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถสรุปออกมาได้แล้วว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เข้าคลังค่ะ หากต้องการกดปุ่ม Excel ก็สามารถกด Excel ได้เลย หรือหากต้องการพิมพ์ ก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ด้านล่างค่ะ